สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันพฤหัสที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 ของมาถึงเวลาบ่าย2โมง25 นาที มันคืออุกกาบาตนะครับ Meteorite M E T E O R I T E Meteorite อุกกาบาต Museum ก็คือ M U S E U M Museum พิพิธภัณฑ์ เพื่อนๆเข้าไปในกลุ่ม M U S E U M Museum Meteorite ก็จะเจอกลุ่มอุกกาบาตของฝรั่ง ที่มีภาพอุกกาบาตเนี่ยระดับโลกเนี่ยมากมายเลยนะครับ อ่ะ เราจะกรีดให้ดูกันแบบของจริง โอเค อึ๊บ แล้วกรีดตรงนี้ด้วยนะครับ อะเดี๋ยว แล้วก็กรีดตรงนี้ด้วย ตอนนี้เราจะค่อยๆเปิดฝาออก เปิดฝาออก นี่คือแบบอุกกาบาตที่เราคัดมาแล้วนะครับว่ามันเจ๋งมากๆเลยนะครับ ก็ยังมีอีกชั้นหนึ่งห่อแน่นหนามาก ผ่าให้ดูกันสดๆนะครับ อุกกาบาตมาถึงบ้านแล้ว เพื่อนๆเข้าเว็บไซต์เมืองนอกได้เลยนะครับ เข้าเว็บไซต์เมืองนอกได้เลย นะครับ สามารถเข้าเว็บไซต์เมืองนอกได้เลยนะครับเพื่อนๆ เราก็จะจิ้มต่อนะครับ อันนี้เราอัดแบบบันทึกหน้าจอมันจะประหยัดเทปนะครับ ทำให้เราเนี่ยไม่เปลืองทรัพยากร มา เรามาดูกันเลย มันรู้สึกจะมีก้อนใหญ่อยู่หนึ่งก้อนที่ดูดแม่เหล็กหนักๆเลยนะครับ นี่แหละครับ โอ้ my god คือเอาง่ายๆแค่อีกก้อนก็ดูดแม่เหล็กแล้วนะครับ อ่ะ ก้อนนี้นี่ ผมไม่อยากจะบอกเลยนะครับ สวยมากๆ ถามว่าอุกกาบาตไหม โอ้โห จากการดูนะครับ ผมว่าระวังแตก อึ๊บ นี่ระวังแตก เอ้า ตอนนี้จากการดูนะครับ ผิวที่มันวิ่งแล้วก็ละลาย อุกกาบาตมันจะละลายด้านเดียวนะครับ มีการระยิบระยับด้วย ทีนี้ผมจะต้องลองว่าดูดแม่เหล็กไหมนะครับ อันนี้เราไม่รู้ตัวนี้ไม่ค่อยวัดนะครับเอาตัวนี้ก่อน ตัวสามเหลี่ยมนี่เด็ดมากนะครับ เขาบอกว่าดูดแรง จริงไหม โอ้ย อ่ะดูกายภาพก่อน ตัวสามเหลี่ยมนี่เป็นเอกลักษณ์เด่นเลยนะครับอุ้ยมีแมลงติดมาด้วย ก็เป็นลักษณะอุกกาบาตโอ้โห ด้านข้างนี่ ลายวิ่งชัดเจน เส้นโซนิกบูมพาดหิน โอกาสเป็นอุกกาบาตนี่ผิวไหม้ชัดนะครับ เนี่ยผิวไหม้นะครับ แล้วก็มีเส้นรีดอากาศเป็นเส้นโอ ตรงนี้เป็นหยดๆเลยครับ เป็นแร่เลยครับ อาจจะเป็นมีสิทธิ์เป็นอุกกาบาตสูงมากนะครับ อ่ะ ให้ดูตรงนี้เลย มีสิทธิ์เป็นอุกกาบาตเพราะมันมีรอยไหม้นะครับ มีรอยไหม้ แล้วก็นี่ด้านข้างเนาะ นี่ด้านยาว ถือว่าเป็นก้อนที่สมบูรณ์ก้อนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ ดูดแรงแค่ไหน อ่ะ เอาดูหน่อย ไม่ค่อยมีปฏิกิริยาเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่า ใช่ไหม ดูจากผิวตรงนี้นะครับ มีรอยไหม้นะครับ โอกาสใช่นี่ สูงทีเดียวนะครับ มันเป็นรอยไหม้แบบมีน้ำมันนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ มันจะมันๆวาวๆนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในคุณสมบัติของอุกกาบาตนั่นเองนะครับ โอ้โห ลักษณะหัวเขาจะเหมือนมังกรนะครับ นี่มาเป็นจมูกนะครับ นี่รูจมูกเห็นนะครับ นี่จมูก นี่หัว นี่หูนะครับ ตรงนี้นี่คือหู หู เหมือนมังกรนะครับ โอ้ my god ใช่เลย พระเจ้าดู เพื่อนๆดู เนี่ยผมให้ดูใช่ไหม หัวมังกร โอ้ นี่ ก้านหนึ่งก้านสอง มีดวงตาด้วยโอ้โห ตรงนี้เป็นริ้วเลยนะครับ สุดจริงนะครับ สุดจริง นี่ อุ้ย อ่ะผมจะให้ดูมังกรอีกรอบ นี่นะครับ อึ๊บอึ๊บอ่ะ อ่ะ นี่นะครับ หัว ดวงตา เขา นี่ตัวนะครับ อึ๊บอ่ะ ปากแหลม นี่หัวมังกร มีเขาสองเขา อ่ะ ตรงนี้ครับ ด้านข้าง อ่ะ ทีนี้นี่ด้านข้างนะ ด้านข้างนะครับ ก็ยังเป็นจมูกมังกร แล้วก็ยาวมาเป็นหน้ามังกรแล้วมีหนวดนี่มีเป็นเขามังกรนะครับอันนี้ บริเวณตา นี่หัวมังกร โอ้โห my god มังกร โอเคครับทีนี้ก็จะเป็นก้อนเล็กๆเราจบ2ก้อนนี้แล้วนะครับ อ่ะ ต่อมาก้อนเล็กๆ อ้าวถามว่าสวยไหมก็โอเคนะ ค่อนข้างจะเยอะ นี่ครับ โอ้ผิวมันเลยนะครับ ลักษณะของอุกกาบาตผิวจะดำเงามันแบบนี้ ก็เป็นทรงสามเหลี่ยมที่ ใช้ได้เลยนะครับ ว้าว ก็มีประกายระยิบระยับนะครับ โอเคอ่ะอย่างตัวนี้เราตรวจดู อ่ะ อุ๊ย เอ้ย โอ้ นี่ชัดเจนนะครับเขาเรียกว่าลายวิสแมนสตาร์เทนนะครับ นี่ก้อนนี้นี่โป๊ะเชะ ใช้ได้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ขยับนะครับ แม่เหล็กขยับ ถือว่าเป็นเรื่องดีมากนะครับ เพราะว่า นอกจากจะเป็นรูปถ้วยนะครับ เขายังจะเป็นรูปเปลวหางสะบัดนะครับ คือทรงสามเหลี่ยม แล้วก็ตรงนี้เปลวหางสะบัดนะครับ เป็นหางแล้วเวลามันหลุดมันจะหลุดตรงนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เมื่อกี้มันดูด โอเค โอ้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 ตรงนั้นนะดูดเยอะ ลองตรงนี้ ข้างบนดูดเยอะ โอเคตรงข้างๆ ก็มีผลหมดนะครับ อ่อนๆ เรียกว่าดูดแม่เหล็กอ่อนๆดีกว่า เนาะ จะดูดตรงนี้เยอะนะครับ โอเค ก้อนนี้ดูดแจ็คพอตเลย ผิวนี่แบบว่า เอ้ย เนี่ยลายสารวิทแมนสตาร์แทนนะครับ เป็นลายอุกกาบาตที่มันสานกันแล้วมันเป็นเส้นใย ก็เลยเกิดเป็นแบบนี้ขึ้นมา โอ้ก้อนนี้ถือว่า เด็ดอีกรอบเลย โอเค อ่ะ นี่ดูด ก้อนนี้ดูดไหม โอ้โห แจ็คพอตเลยก้อนนี้ อันนี้เป็นก้อนที่ ตกลงมาแล้วแบบ ผิวได้ใจมากนะครับ เนี่ยมันบ่งบอกเลยด้านเนี้ยตกครับ โอ้โห สุดยอด ตกแบบว่า ตกเฉพาะด้านก้นอะ คือเป็นอะไรที่แบบเนี่ยครับ มันตกเฉพาะด้านก้นที่ผิวเขาเป็นแบบเนี้ย แล้วก็ด้านอื่นนี่คือ เดิมๆที่อยู่ในอวกาศอะ หายากมาก แต่ก็ไม่นะครับ เนี่ย ส่วนใหญ่ เนี่ย เด็ด นี่ก็ โอ้โห หัวแหลม หัวธนูหาง เรียกว่าหางเป็นเชฟวี เห็นไหมครับ ก็จะดูว่าดูดไหม ถ้าทรงที่มันแบบแป้นๆนะครับ แล้วก็คือแบบมันถ้วยคว่ำอะ อย่างเงี้ย ลักษณะเหมือนเป็นถ้วยคว่ำอะ คือดูแล้วผมจะรู้ทันทีเลยว่ามันเป็นทรงอุกกาบาตนะครับ หนึ่งในทรงอุกกาบาต โอ้ตัวนี้ก็เด็ดครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับอุกกาบาตผิวเขาจะแบบว่า ดำละลายฟู่นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ผิวดูใกล้ๆเห็นไหม ผิวเขาจะเป็นเม็ดแบบ ละลายฟู่นะครับเนี่ยด้านข้างนะครับ นี่ให้โดน นี่ให้โดนตรงนี้ โอ้สไตล์สามเหลี่ยมแบนนะครับ โอ้ว้าว เด็ดเลยนะครับสามเหลี่ยมแบน นี่สไตล์นี้ผมมี เขาเรียกว่าอุกกาบาตของ ไอตัวที่มาจากโมร็อกโกนะครับ เด็ดเลยนะเพื่อน โอ้โหเด็ดเลยแบบอุกกาบาตจากโมร็อกโกเลย นี่เป็นการจับคู่นะครับถ้าเราเจอคู่เมื่อไหร่ตัวนั้นก็ไม่ควรจะขายนะครับเพราะว่า โอ้โหตัวนี้นี่จับคู่ได้เลยนะครับ ตัวนี้นี่ก็คือขายไม่ได้เพราะว่าผิวสวยมากอันนี้เอาไว้จับคู่นะครับมันจะเป็นชิ้นเล็กๆแต่ว่ามันแบนๆอย่างนี้เลยเนี่ยตรงนี้มันจะแบนๆเหมือนกัน เป็นลักษณะที่หายากอันนี้จับคู่อันนี้เก็บนะครับ ส่วนตัวนี้รูปถ้วยก็เก็บได้นะครับ มันซ้ำกับเซราบินเนาะ โอเคเอ้ยมันซ้ำกับอุกกาบาตโมร็อกโก NWA 4528 นะครับเปิดใน Google แล้วเป็นทางการเลย นะครับอีกอันหนึ่งที่ผมมีนะครับมันก็ ถ้ามันซ้ำกับไอตัวอุกกาบาตสีดำนี่ก็เราก็เก็บนะครับ ส่วนตัวนี้แน่นอนครับผิวแบบนี้ไม่ได้ซ้ำอะไรใครก็ขายได้เลยนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะครับผิวเนี่ยละลายชัดเจนแบบอุกกาบาตโมร็อกโกเหมือนกันแล้วตัวนี้แม่เหล็กดูดนะครับเพราะฉะนั้นสุดสุดจริงๆนะครับ อ่ะเหลือก้อนนี้ครับ สองก้อนนี่จะเป็นก้อนที่แบบมีสีขาวซึ่งเป็นลักษณะอุกกาบาตอยู่แล้วนะครับดำๆแบบเนี้ย ดำๆแล้วก็มีเนื้อด้านในสีขาวแล้วก็ที่ระยิบระยับนี่คือซิลิก้านะครับ เพื่อนๆก็ไป เอาไปดูไปศึกษากันนะครับ โอเคครับ ตัวนี้อาจจะไม่ได้ซ้ำตัวไหนเดี๋ยวดูก่อน ตัวนี้ล่ะ มา เราจะ ไล่ขอบก่อน ไม่ดูด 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 นะครับนี่เป็นชนิด หินดินทรายนะครับเป็นอุกกาบาตประเภทอย่างนั้นนะครับ ก็จะไม่ค่อยจะดูดนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเรามีทรงเดียวกันแต่มันเป็นของโมร็อกโกที่มันดูดนั่นเอง นี่คืออุกกาบาตง่ายๆนะครับ ให้ดูผิวละลายเป็นหลักนะครับอุกกาบาตจะมีชนิดเหล็กล้วนดูดแรงนะครับ แล้วก็จะมีชนิดหินปนเหล็กผิวเป็นหินแบบโมร็อกโก NWA แต่ว่าดูดไม่เหล็กเพราะว่าเป็นหินปนเหล็ก ส่วนอีกอุกกาบาตอีกอันนึงคืออุกกาบาตหินไม่ดูดอุกกาบาตทราย ก็ไม่ดูดอุกกาบาตหินดินทรายไม่ดูดนะครับ ผมเจออุกกาบาตมาทุกแบบเลย โอเคครับผม ตอนนี้ก็เรียบร้อยก็ ครบทีมตัวนี้ดูดตัวเดียวรู้สึกนะครับที่ผมสัมผัสได้ ดูดตัวเดียว เอ๊บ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 โอเค ใส่หมวกก่อน อ่ะโอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมก็ จะให้เพื่อนๆดูตัวอย่างอุกกาบาตของผมนะครับว่ามันเยอะมากนะครับ คือผมเล่นมานาน แล้วเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ที่เห็นอยู่คลุมผ้านี่ก็คือใช่หมดนะครับคลุมผ้าไว้นะครับกันฝุ่น ส่วนตัวนี้นี่ก็คือแรกๆมีถุงแล้วก็ใส่ถุงไว้ เห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นหมดเลยเห็นไหมครับ ถุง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 ใส่ถุงไว้หมดเลยเห็นไหมครับ ใส่ถุงไว้หมดเลยกันฝุ่นขัดไม่ไหวแล้วนะครับ เนี่ยครับกันฝุ่นหมดเลย ก้อนใหญ่นะครับเนี่ย ก้อนอย่างเงี้ยก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่เห็นไหมครับ นี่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  ก็ พวกนี้ก็ก้อนใหญ่ดูเท้าผมนะ คุณดูเท้าผมกับคุณดูมันใหญ่เท่ากับเท้า 4-5 เท้ามารวมกันอ่ะ ก็นึกดูก็แล้วกันใหญ่ขนาดไหนแต่ละก้อนนะครับนี่ อ่ะตรงนี้ด้วยครับ ไม่อยากจะบอก ผมจะบอกว่ามันค่อนข้างจะแบบ อย่างนี้เลยครับนี่ ให้ดูขนาดนี้เลย อ่ะ โอเคนะครับ เมื่อกี้เราเห็นที่เท้าแล้วเนาะว่าลูกใหญ่ขนาดไหน อ่ะทีนี้ก็จะมาตรงนี้ครับนี่ มีทั้งดูดแม่เหล็กไม่ดูดแม่เหล็กนะครับมีทั้งแบบนี้นะครับโอ้โห ถ้าเพื่อนๆดูกันนี่ผมบอกเลยว่า <laughs> นี่ ดูเอาละกันครับเยอะขนาดไหน นี่ครับแต่ละก้อนดูลาย เห็นไหมครับ ลายแต่ละก้อนละก้อนนะครับ นี่ลายแต่ละก้อนเด็ดๆโหดๆทั้งนั้นครับ ขอบอกเลยนะครับ โหดโหดทุกก้อนนะครับ นี่ โอเคเนาะ นี่มาครับ <laughs> เห็นไหมครับ นี่เป็นอุกกาบาตที่อยู่ที่อเมริกานะครับ ผิวเขาละลายแล้วเขาจะเป็นแบบนี้เลย ผิวละลายเปลวไฟนะครับ เออ นั่นแหละ เนาะ ชัดเลยเห็นไหม ผิวดำไหม้ละลายแม่เหล็กดูดนะครับ จบเลยนะครับ นี่ก็ M บวกนะครับ แม่เหล็กดูดแรงนะครับ ยังไม่พอมีตัวนี้อีกนะครับ โอ้โห ดูนี่ครับ นี่ก้อนนี้นะครับ ใหญ่ ยังไม่พอนะครับ มีก้อนนี้ด้วยใหญ่นะครับ ขวานด้วยนะครับ นี่คือ โอเคนะครับ นี่คร่าวๆนะครับ ก็ยังไงก็ไว้พบกันใหม่นะครับเพื่อนๆ ผมเอาก้อนไหนไปไว้อะ ไม่รู้เหมือนกัน นี่อยู่นี่ อยู่แล้ว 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 เพิ่งมาใส่ นี่อยู่แล้ว อยู่แล้ว โอเค อ่ะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ เซียนอุกกาบาตนะครับ ระดับประเทศ โอเค บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับ อุกกาบาตพวกโมร็อกโก NWA 4528 ที่ผมซื้อมาเหมือนใน Google เป๊ะสั่งจากเมืองนอกนะครับ ซึ่งเป็น standard มาตรฐานเราเล่นแบบ classification ก็คือแบบจำแนกประเภทนะครับ หรือเป็นลำดับที่เหมือนกับเซียนพระเขาเล่นกันเลย พระรุ่นไหนที่เขาเล่นกันฮิตกัน ได้รับการตรวจสอบแล้วว่าเป็นอุกกาบาตแท้จากโมร็อกโกนะครับ NWA 4528 เพื่อนๆเข้าไปดูเลยว่าอุกกาบาตของผมนะครับ มันจะมีชนิดนั้นที่เป็นสีน้ำตาล ผิวละลายแบบช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็ดูดแม่เหล็กด้วย มีแร่แม่เหล็ก มีแร่เหล็กกับนิกเกิลแทรกนะครับ ซึ่งก็เล่นทั้งอุกกาบาตจากเมืองนอก และเล่นอุกกาบาตเมืองไทยเล่นรวมกันเลยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าอุกกาบาตไหนที่ยังไม่ได้ตรวจสอบก็เป็นอุกกาบาตที่หายาก เพราะว่าจะมีเพียงแค่ชิ้นเดียวในโลกนั่นเอง ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายไปแล้วนะครับ เข้าไปดูในกลุ่ม Meteorite พิมพ์ Museum พิพิธภัณฑ์ แล้วก็ Meteorite อุกกาบาตนะครับ MUSEUM Museum อุกกาบาตก็คือ Meteorite M E T E O R I T E ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายไปแล้วนะครับ อุ้ย ตายละ กล้องดับตอนไหนเราไม่รู้ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ เข้าไปในกลุ่ม Museum Meteorite Museum คือพิพิธภัณฑ์ Meteorite คืออุกกาบาต Museum Meteorite ก็ M E S E U M Museum พิพิธภัณฑ์ อุกกาบาตคือ Meteorite M E T E O R I T E Meteorite เข้าไปดูในกลุ่มพิพิธภัณฑ์อุกกาบาตได้เลยนะครับ Museum Meteorite ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายไปแล้วนะครับ ถ้าพิมพ์ YouTube เพื่อนๆก็พิมพ์คำว่า Meteorite Center M E T E O R I T E แล้วก็ C E N T E R Center YouTube เราจะเจอพิพิธภัณฑ์อุกกาบาต เพื่อนๆจะเห็นผิวอุกกาบาตชัดเจนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บายบายไปแล้วนะครับ เซียนอุกกาบาตนะครับเพื่อนๆ